คือทำตามคนดู1ชั่วโมงนะคะคำถามสุดท้ายนะคะเราจะจ่ายตังค์หรือเราจะวิ่งดี
เฮ้ยพี่กลับมาก่อน
คอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะก็คือทำตามคนดูนะคะ1ชั่วโมงนะคะตอบให้หน่อยนะในแต่ละคำถามนะคะคำถามแรกของเรานะคะกำลังจะไปทานข้าวสั่งทุกเมนูที่ร้านเขามีหรือสั่งตามคนข้างหน้าตอบให้หน่อย ถึงแล้วถึงแล้วค่ะนี่ร้านนี้นะคะแม่ค้ารออยู่นะคะ สรุปโพลเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ยังไม่ได้ดูโพลเลยพี่ว่าสั่งทุกอย่าง
ไม่เหลือ
ลืมแมสนะครับคุณเมื่อกี้
ว่าจะมาวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าแต่งขาเลยไม่ต้องห่วงใช้ฟิลเตอร์วันนี้พี่เล่นแบบว่าเป็นโพลสำรวจว่าทำตามคนดู1ชั่วโมงว่าจะมาร้านนี้จะให้สั่งทุกอย่างหรือว่าจะสั่งตามคนข้างหน้า สรุปโพลออกมาพลิกให้สั่งตามคนข้างหน้าเมื่อกี้เขาสั่งอะไรคะ หมูตกครกก็คือส้มตำกับหมูย่าง หนึ่งชุดจุกๆ ค่ะอ๋อเป็นคนไม่ทานเผ็ด <laughs> เมนูของเราวันนี้นะคะเผ็ดกลางหรือว่าเผ็ดมาก คำตอบว่าเผ็ดมากจัดมาเลย
เอาพริกเพิ่ม
อร่อยค่ะ เพิ่งรู้นะคะว่าในเฟซเรามีแต่คนใจร้ายให้กินเผ็ดมากเผ็ดทุกจาน
อร่อย
คำถามต่อไปโค้กหรือชาร้อน นึกว่าจะเลือกชาร้อน คำถามสุดท้ายนะคะเราจะจ่ายตังค์หรือเราจะวิ่งดี โพสุดท้ายอะตามเขาไม่ให้เราจ่ายตังค์หรอก
ตามมาตามกฎนะ
ตามกฎเราต้องทำตาม
ไม่พี่อยากได้ตังค์
ภารกิจ1ชั่วโมงตามใจคนดูวันนี้ของเรานะคะก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะอันสุดท้ายนะคะ ใจร้ายมากพวกเธอน่ะ รอบหน้านะคะวันไหนนะคะฝากติดตามด้วยนะจะทำอย่างนี้เรื่อยๆสนุกดี
ปล่อยลงรถนะ
เมื่อกี้วิ่งตามกูก็กลัวจะแย่
เอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า ขอบคุณนะครับ ครับ